สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้มาน็อกแถวเกษตรนวมินทร์ไปวัชรพลนะครับ ช่วงนี้มีธุระไปทางนี้บ่อยก็เลยออกมาทำคลิปให้ ด้วยนะครับ สำคัญนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้ เป็นกำลังใจให้ แอดมินนะครับ ในส่วนของการเดินทางวันนี้นะครับก็เริ่มสตาร์ทหลังจากเลย แยกเกษตรนะครับ ก็ เริ่ม ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับ สำหรับบรรยากาศการเดินทางวันนี้นะครับ ไม่มีฝนตกนะครับ อากาศปลอดโปร่งโล่งสบายนะครับรถก็ไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่ ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับที่จะต้อง มาทำคลิป ให้ดูนะครับ หลังจากสตาร์ท มาจากสี่แยกเกษตรนะครับก็จะวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ ผ่านแยกที่จะไปถนนลาดปะเขาหรือว่าเข้าไป สี่แยกวังหินเสนาวิลล่าเนี่ยก็ ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับก็วิ่งตรงมา เรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นแถว วังหินนะครับแล้วก็เสนานะครับในฝั่งขวามือส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นพวก ถนนลาดปะเขาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มันจะ <coughs> มีติดไปฝั่ง ถนนรามอินทรานะครับ ซึ่ง สองฝากฝั่งตรงนี้ก็เป็นถนนตัดมาเป็นส่วนของการตัดใหม่นะครับถนนตัดใหม่ ซึ่งเกษตรนวมินทร์เนี่ยช่วงที่เขาทำถนนนี่ แอดเองเนี่ยก็ ยังอยู่นะครับเคยขับรถผ่านนี่ฝุ่นยังไงง่องเลยนะครับ และถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่า อะไรยังไงบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังแบบสภาพเดิมๆคือ อาคารพาณิชย์หรือว่าคอนโดหรูอาคารสูงไม่มีนะครับเส้นนี้ มีหลายคนสงสัยนะครับ เวลาวิ่งผ่านถนนเส้นนี้บอกว่าตอม่อ อยู่กลาง ถนนที่เป็นเกาะกลางถนนเนี่ย เส้นนี้เนี่ยเขาทำไว้เพื่ออะไร อันนี้ก็ น่าจะพอเดาออกนะครับว่าเขาทำไว้เพื่อเป็น รถไฟหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นทางพระเลี้ยวไปทางเสนากับ รามอินทรานะครับแยกเมื่อสักครู่แต่ก็เลยข้ามมาแป๊บหนึ่ง ซึ่ง ข้ามมาตรงนี้เนี่ย ในส่วนของการ ที่จะไปทางลัดของถนนรามอินทราเนี่ย ก็จะมีหลายเส้นทางนะครับถนน ที่เป็นหลักๆก็ไอ้ตรงนี้ถนนซอยมายราบนะครับเมื่อสักครู่ก็ไปถึง ถนนรามอินทรานะครับ และอีกที่หนึ่งที่เป็นแยกเนี่ยก็คือ แยกสุคนธสวัสดิ์อันนี้ก็จะ เข้าไปในรามอินทราแล้วก็ไปทาง ลาดพร้าวนะครับสามารถไปได้ด้วย อันนี้มาถึงเส้นอีกเส้นหนึ่งแล้วนะครับคือเราจะเลี้ยวไป ถนนวัชรพลนะครับก็ คือถ้าตรงไปก็เป็นนวมินทร์นะครับแต่ว่าวันนี้ตรงมาทาง ฝั่งถนนวัชรพลนะครับก็ ข้ามมาฝั่งนะครับเลี้ยวฝั่ง ซ้ายมือนะครับของท่านผู้ชมนะครับสภาพบรรยากาศและถนนก็ โล่งดีแท้วันนี้นะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับข้างบนก็เป็นถนน ทางด่วนนะครับทางด่วนรามอินทรา ที่จะไปนู่นแหละเอกมัย ซึ่ง ก็เคยขับรถหรือว่าทำคลิป แต่ก็นานแล้วจนลืมแล้วแหละ นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับ ไปสู่ ถนนวัชรพลนะครับ ซึ่ง ในการเดินทางครั้งนี้ ก็จะ ขึ้นสะพานไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางลัดทางเลาะที่ดีที่สุดนะครับ ถามว่าไปตรงนี้แล้วเนี่ยไปทางไหนได้บ้างก็คือ แวะถนนรามอินทราได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แล้วก็จะไปทางมีนบุรีก็ฝั่งขวามือนะครับ แต่ถ้าจะไปหลักสี่ก็ซ้ายมือนะครับเลี้ยวไปได้ตามอัธยาศัยนะครับที่จะไปธุระที่ไหนก็สามารถไปได้ในตรงนี้แต่ว่า ในส่วนของแอดนี่จะขึ้น สะพานข้ามถนนรามอินทรา ไปลง วัชรพลเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ จะขึ้น ทางที่เขาจะ ไป ทั้งสองฝั่งแหละครับ ไปได้หมดเลย ทั้ง มีนบุรีแล้วก็หลักสี่นะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือ สะดวกสบายข้างบนก็คือรถไฟฟ้านะครับ ก็ทำสาย ถนนให้เพื่อความสะดวกนะครับ เขาก็จะทำให้วิ่งไป หลายทางนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือ จะไปหลักสี่หรือว่าจะไปมีนบุรีเนี่ยก็ แล้วแต่ แต่ในส่วนของแอดก็ตรงมานะครับ จะไป วัชรพลนะครับ คือมาธุระวัชรพลก็ ไม่พลาดที่จะเก็บ คลิปนะครับ คือในการทำคลิปนี่ก็ ทั้งไปธุระ แล้วก็ทั้ง ทางผ่าน แล้วก็ตั้งใจมาทำก็มีนะครับ บางคลิปก็คือ นานๆทีได้มาก็มาทำคลิปดีกว่าว่างๆ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยว่างนะครับ คือเราไม่ใช่แบบ ทำ full time นะครับ ก็คือวันหยุดหรือว่า มีเวลาว่างพอที่จะ ไปไหนมาไหนได้ก็ออกมาทำคลิปกัน นะครับ ครับสำหรับคลิป เกษตรนวมินทร์มาถนนวัชรพลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับ หวังว่า ท่านผู้ชมนะครับ จะ ติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้ก็ถึง สำหรับตรงนี้ก็เป็นถนนวัชรพลนะครับ ซึ่ง ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับการติดตามรับชม โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ